สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมก้อยปลาหมึกให้แซ่บๆเนาะค่ะ ก่อนอื่นก็ นำปลาหมึก ไปลวกใส่ข่าตะไคร้ให้มันสุกก่อนเนาะ หลังจากสุกแล้วก็ตักใส่ชาม เครื่องปรุงก็จะมีพริกป่นหนึ่งช้อนโต๊ะ ข้าวคั่วหนึ่งช้อนโต๊ะ ส่วนผงนัวแล้วแต่ท่านผู้ชมมักบ่มักเนาะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ บักนาวหนึ่งลูก ตามด้วย ใบมะกรูด ตะไคร้ แล้วก็พริกซอยบางๆเนาะค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน หลังจากเข้ากันดีแล้วก็ชิมเบิ่งเนาะค่ะว่าแซ่บหรือยัง สำหรับชามนี้ รสจัดจ้านค่ะ แซ่บนัวคัก สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาต่อ EP สองเนาะค่ะ มาฟังว่าสองสาวเม้ามอยอิหยังกันต่อเนาะ
กินขานไปก่อนมื้อรุ่นสิพากินโตมัน
โอ้มันเสียไปจ้ะ
ไปกินมาแล้ว ไอ้แกอัน หนูอยากกินตำกระท่อนอยากก็มา มาก็ต้องชวนแต่นนะพี่เพิ่นว่า เกวางมือใดก็เลยวางสิ เดี๋ยว เอสิพาไปไหว้ ท้าวเวสสุวรรณสมุทรสาครบ่มันชวน
อืม
ก็เลยว่าพี่คือขานแท้
ท้าวเวสสุวรรณนี่ผู้ใดต้องไหว้นี่ฮึ เพิ่นช่วยเรื่องหยังฮึ
แล้วแต่ บ่รู้คือกันบ่ได้ศึกษา
หนูเบิ่งเจ้าของก็ เป็นตาไหว้เพิ่นอยู่เดะเบิ่งอารมณ์เจ้าของแล้ว
การงานโชคลาภ
เป็นตาเป็นลูกเพิ่นอยู่ หมู่หนูอะเพิ่นทอดผ้าป่า วันที่สิบสามเฮ็ดฐานนั่น วาง เฮ็ดหม้องวางเพิ่นนะท้าวเวสสุวรรณ เฮ็ดบุญนำเพิ่น
เฮากินสามคนเฮาญาดกันเว้าเด้ แต่ตอนนี้มีความรู้สึกว่าเฮาเว้ากันคือเฮาซ้ำนี่ล่ะยำๆ ถามหนู น้าบ่ได้ยินเสียงหนู เว้าค่อยแท้ อ๋อนั่งฟังเดียวกันมันก็เลย ปกติไมค์เขา เฮ็ดไว้รับเสียงรอบด้านไหม ถ้านั่งฟังตรงข้ามหรือว่านั่งเยื้องๆกันมันสิดังมันว่าจั่งซี้ แต่ว่าถ้าเรานั่งฟังเดียวกันมันสิบ่ค่อยได้ยิน
แบบนี้เนาะ
อืม มันสิบ่ค่อยได้ยินเสียง ที่เอากะปิหวานราดจังว่ามันหวานแรง กุ้งสดเนี่ยนะแต่มันสุกแล้ว
อืมไม่ทำจากของเรา
พ่อใหญ่เป็นไงพ่อใหญ่สบายดี
สบาย
เป็นตาเดๆออบบ่ มันมิดๆอยู่เนาะ
หนูเขาจำบ่บอกเขาเนาะ
เป็นใหญ่มาบ่สนุก
มาแต่ว่าเบิ่ง ตุลาหรือเปล่า เบิ่งหลายอย่างเบิ่งโควิดเบิ่งสงครามเบิ่งแซนด้าแซนด้าสิป่วยบ่หยังบ่
แพนด้าคือหยังแมวบ่
เอ้า
ถ้าเรามาแล้วฝากใครไว้
ปากมู
ถ้าแมวป่วยก็บ่ได้มาหาเขาเหรอ
เพิ่นเฒ่าแล้วนะ แซนด้า สิบห้าปี สิบหกปี
อืม
เว้าเรื่องหมาหมู่ตายก็ไห้เนาะ ตัวแซนด้าตาย
แสดงว่าเซนซิทีฟมากนะพ่อใหญ่นี่
นับประสาผู้สาวเนาะ เพิ่นเลยสิสู้แมวผู้เลาเลี้ยงมาสิบหกปี
มันสิมาเจ็บท้องได้ไงเนาะรสจัดคัก
ท้องดีบ่ดี
จะต่อสุก ต่อถูกไฟกินมั้งเนาะ โอ้ยกินแห้งก็ปกติว่าแต่
หึ
สตอ ถือไฟนี่กินแห้งคัก หอม
ยังบ่ได้ถามพี่บุ๋มเป็นแนวใด
ออกจากโรงพยาบาลแล้วพ่อใหญ่บ่
อืม
ออกมาแล้ว
สิกลับบ้านวันแม่โควิดก็สิมาอีกแล้ว
ช่วงนี้คนเริ่มประมาทคนเริ่มแบบ บ่ใส่ใจ หลายอย่างเพราะว่า รู้สึกว่ามันซาแล้วจั่งซี้นะแล้วก็เชื้อมันก็บ่แรงแล้ว เบิ่งเขาเว้าว่ามื้อเช้าเบิ่งในโทรทัศน์
สี่เดือนมันต้องฉีดวัคซีนอีกแล้ว ของเราเลยสี่เดือนแล้วเนาะ
เดือนไหนว่ากุมภาบอกว่าพี่ฉีด
แม่น
พี่ฉีดแค่เข็มสองนะ
อืมน่าสิเลยฮะพี่ฉีดสองเข็มเหรอ
ไอ้อันฉีดไปสี่เข็ม
อ๋อพี่ก็ได้ฉีดสองเข็ม
พี่บ่เอาไงพี่บ่รับไง
อ๋อ
ตั้งเอาแค่นั้น บอกอันเอ้ยฉีดไปยังกระดอกระเดีย ก็ฉีดแล้วหนูไม่ป่วย สบายใจค่ะ
แต่หนูก็ฉีดไข้หวัดใหญ่มาแล้วนะหนูจะฉีดเข็มสี่อยู่นี่ มันสี่เดือนอะมันภูมิก็สิลดนะแต่ว่าไข้หวัดใหญ่ก็สิมีภูมิอยู่ดอกว่า
อันมันเป็นภูมิแพ้ตอนแรกบ่อยากฉีดบ่กล้าฉีด
ไอ้แอนได้ภูมิแพ้บ่ฉีดคือกัน
จนพี่เก่งเอิ้นเว้าเอิ้นคุย จริงๆแล้วเขาบ่มีภูมิอยู่แล้ว
อืม
เขากินยากดภูมิเขาสิเป็นคนบ่มีภูมิถึงเขาฉีดมันก็บ่มีผลกับเขา
อืม
พอได้ฉีดแล้วแบบเหมือน
ดีขึ้น
ร่างกายเจ้าของดีขึ้น
ไอ้แอนก็บ่ฉีดว่าเจ้าของเป็นภูมิแพ้
ก็เลย ก็เลยฉีดไปสี่เข็มแล้ว มันมีผลข้างเคียงหลายเนาะก็เลยแบบบ่อยากฉีดจั่งซี้นะ ตำผักบุ้งใส่พอดีเลย รส มันเฮ็ดให้ รสบ่จัดเกิน มันบ่แซ่บหรือจั่งใด
แซ่บหนู
กินทำไมแซ่บก็ได้
มันก็หลายอันเนาะ
พี่ละว่ามันคือหน่อยแท้บัดลวกมาแล้ว
อยู่เบิดแล้วมันแน่น
ประมาณสิบตัวได้โลกว่า
อาจจะได้เนาะ
มีแต่หนวดยาวๆผัดสุกแล้วเหลือก็ดอดอยู่
อืม แพงผมนะ
ต้มใส่ข่าตะไคร้กินข่าตะไคร้บ่ออกเลย ถ้าแม่นบางอย่างมันออกแล้วเด้ ได้กินบ่ได้กินข่าตะไคร้บ่ ถ้าแม่นมันหยังสิมันสิรู้สึกเลยว่ามีกลิ่น
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปแล้ว ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ